สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาย่างป่าใหม่ บ่แม่นย่างป่าใหม่ ย่างทางใหม่ค่ะพี่น้อง ต้นไม้ต้นไหลกำลังสิป่งเนาะค่ะ แล้วก็มาเบิ่งผักลืมผัวค่ะพี่น้อง ผักลืมผัว หรือว่าผักอ่อมแซบเนาะค่ะพี่น้อง นี่กำลังสิป่งเนาะ ลักษณะของผักลืมผัวกะสังเกตง่ายๆเนาะค่ะ เวลาเฮาเด็ดเนาะ เวลาเฮาเด็ดมันสิเป็นจังซี่ค่ะพี่น้อง เนี่ยก่อนเพิ่นสิขาดเนาะ เพิ่นสิเป็นเอ็นยืดออกมาเนาะค่ะเนาะ นี่ เห็นบ่ค่ะ นี่คือผักลืมผัวค่ะพี่น้อง งามบ่ค่ะนี่ ผักลืมผัวกำลังสิป่งค่ะพี่น้อง นี่ ผักหรือว่าผักอ่อมแซบเนาะ อีกชนิดหนึ่งเขาเจ้าเอิ้นเนาะ นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง ผักลืมผัวเนาะ เดี๋ยวยายสิพาพี่น้องไปเก็บเอาบ่อนหนึ่ง บ่อนนี้มันกำลังสิป่งหน่อยๆอยู่ นี่ค่ะ ดอกไม้ดอกไหล งามงงาไม้เนาะ ปีกายยายก็มาเก็บกินอยู่นี่แหละค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ผักลืมผัว สังเกตง่ายๆค่ะพี่น้อง นี่เห็นบ่ นี่ค่ะ ผักลืมผัวเนาะค่ะเนาะ กล้องมันไกลโพดบ่พี่น้อง อันนี้เป็นพันธุ์สีขาวค่ะ นี่ค่ะ ผักลืมผัว อันนี้ก็เป็นผักตีนกับแก้ค่ะพี่น้อง นี่ ผักตีนกับแก้ เวลานั้นเพิ่นสิไปของเสื้อ เอาไปหูดใส่เสื้อ เพิ่นสิของเสื้อโลดดอกค่ะพี่น้องนี่ มีหลายๆท่านเนาะค่ะ ที่ยังบ่ทันรู้จักผักลืมผัวหรือผักอ่อมแซบเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ผักอ่อมแซบ กินกับส้มตำกับป่นกับแจ่วหรืออ่อมก็แซ่บค่ะพี่น้อง เดี๋ยวขอกองไว้ก่อนเด้อ กองไว้ก่อน งามค่ะพี่น้อง งามงาม แต่ว่ามันพวมสิป่งค่ะพี่น้อง เบิ่งยอดนี่แน่ล่ะ เบิ่งยอดนี่แน่ล่ะ นี่ หมุน หมุนจ้ะ นี่ค่ะพี่น้อง ผักลืมผัวเนาะ เดี๋ยวเพิ่นเป็นกอใหญ่ๆ เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยาวสิถ่ายกอใหญ่ๆ ให้เบิ่งเนาะ ตอนนี้เพิ่นพวมสิป่งค่ะพี่น้อง ยังบ่ทันได้งามคัก ต้นไม้ต้นไรกะเริ่มป่ง นี่ค่ะพี่น้อง เพิ่นขึ้นนำป่าหญ้าก็มี ขึ้นนำป่าหญ้าก็หลายล่ะ เนี่ย พุ้นค่ะ ข้างในพุ้นค่ะ หมุนเข้าไปบ่ได้ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ผักลืมผัว ผักลืมผัวหรือว่าผักอ่อมแซ่บค่ะพี่น้องเนี่ย นี่ค่ะพี่น้อง งามงาม งามคัก อันนี้มันต้นหยังแน่เนาะนี่ อันนี้เบิ่งจังหนึ่งก็คือจังต้นอัน เบิ่งจังหนึ่งก็คือจังต้นตำแยฝรั่ง จังหนึ่งก็คือจังต้นอัน ผักขาดบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บรรยากาศทุ่ง ตายว่าบาดนี้เพิ่นถืกล็อก พาชมดอกไม้ป่างามๆ ค่ะพี่น้อง ดอกไม้ป่างามๆ งามๆ นี่ค่ะพี่น้อง ปีที่แล้วเอาก้นไปปลูกได้ค่ะ หม่องนี้เกิดยังบ่ทันได้หลาย เพราะว่าเพิ่นยังบ่ทันได้ป่งเต็มที่เนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ งามคักค่ะพี่น้อง <coughs> คันเพิ่นป่งเต็มที่เนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็สิเป็นสีม่วงไปเบิดเลยค่ะพี่น้อง เบิ่งเลยค่ะ งามงามค่ะพี่น้อง งามหลาย งามหลาย พาชมป่าธรรมชาติ ฟังเสียงนกเนาะพี่น้องเนาะ โอ๊ย ตาย ตาย ขาดนั่น โอ้ย ป่ายังบ่ทันได้เขียวสมบูรณ์ปานใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็พาลูกย่างๆ แน่เนาะค่ะ ก็เพิ่นอยู่แต่บ้านเพิ่นอึดอัดเด้ค่ะ หมาก็ได้ ลูกๆ ก็ได้นะพี่น้อง อย่าพาไปเบิ่งดอกไม้เนาะค่ะ ดอกผักกุ่มค่ะพี่น้อง เกิดแล้ว อยู่สูงแฮงค่ะ เกิดเป็นบางต้นค่ะปีนี้ ดอกผักกุ่ม ยังบ่ทันได้ออกเบิดซุต้นค่ะ นี่เพิ่งออกค่ะ ยังบ่ทันได้บานเลย ตุ่มๆ ตุ่มๆ เลยค่ะพี่น้อง ดอกผักกุ่ม เอาบ่ได้ เอาบ่ถึง คุณจ๋าเพิ่นสิไปเอาให้ สิเอาได้บ่ นาโนเซม กำลังเกิด แต่ว่าเกิดเป็นบางต้นค่ะ ยังบ่ทันได้เกิดเบิดซุต้น อันหนึ่งอยู่ในป่าค่ะพี่น้อง ถ่ายบ่ได้เลย เอา โรซี่ โรซี่ come come back โรซี่ come here เอา เอา คุณค่ะ โอ้ เสียดายเนาะ เอาบ่ถึง ไปกันต่อค่ะพี่น้อง ดอกไม้งามๆ ดอกไม้สวย สวย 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 พี่น้อง งาม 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 อุ้ย พุ้นน่ะพี่น้อง ผักลืมผัว ผักลืมผัว พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เอาบ่ได้ เอ้ย เอาบ่ได้ มันกำลังน้อยๆ อยู่พี่น้อง มันเอาบ่ได้ เบิ่งค่ะพี่น้อง ดอกไม้กำลังเกิด งามงามงาม งามหลาย ใบไม้ก็กำลังสิเกิด เบิ่งค่ะ ดอกไม้งามงาม พุ้นน่ะพี่น้อง ผักลืมผัวมันอยู่ในป่าอันนั้นพุ้นน่ะ เข้าไปเอาบ่ได้ค่ะพี่น้อง พุ้นอยู่ในป่าอันนั้นพุ้นน่ะ พุ้นน่ะมีแต่ยอดใหญ่ๆ เอ้ย เก็บจักคราวก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มันหก เก็บจักคราวก่อนจ้ะ สีขาว <laughs> ดอกซากุระสีขาวจ้ะพี่น้อง แม่นบ่ <laughs> งามงามงามหลายค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะเด้ พุ้นน่ะ ลมปลิวแว่นๆ อยู่พุ้น ดอกซากุระสีขาว นี่ นี่ นี่ค่ะพี่น้อง งามบ่จ้ะ งามเนาะ งามบ่งามก็ว่างามนำเจ้าโลด <laughs> งามค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ ป๊าด สวยมาก สวยมาก ต้นไม้หลายๆ ชนิดก็เริ่มสิโป่งดอกเนาะ โป่งดอกโป่งใบนะคะ ย่างกันต่อจ้ะ อันโตซี่ก็สิได้จูงแล้วจ้ะ